งงอยู่ไม่รู้จะทำยังไงดีใช่ไหม คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกก็ออกจะคิดไม่ได้อย่างเงี้ยคิดว่าจะทำยังไงดีไปนั่งคิดอยู่ว่าจะคิดคิดว่าจะทำยังไงดีอย่างเงี้ย คิดมาคิดไปก็เลยไปจริงๆอย่างเงี้ย ไปหาใครไปหาใครไม่รู้แต่ว่าไม่ได้หาตัวเองอะไรเงี้ยไปหาครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยโทรศัพท์ไปถามหรือใครอื่น ไปหาใครไม่รู้ แต่ไม่ได้ไปหาตัวเองอะไม่ได้เข้าไปที่กายที่ใจเลยอย่างเงี้ย เนี่ยศัพท์เนี่ยดีดีตรงที่ว่า ทุกคนเนี่ย เกิดมาเหมือนกับมีคัมภีร์ยุทธ อยู่เล่มหนึ่ง แบกคัมภีร์มาคนละเล่ม คัมภีร์กายกับใจเนี่ยนะคัมภีร์เดชคำภีร์ธรรมดาเนี่ย เดชคำภีร์ธรรมดา เรามีคัมภีร์คนละเล่มถ้าเราศึกษาเปิดทำความใจปุ๊บ เราจะเป็นเจ้ายุทธจักรสมมติอย่างเงี้ยนะ เสด็จวิชายุทธขั้นสูงอะไรเงี้ยเดชคัมภีร์ธรรมดาเนี่ยแต่เราไม่เคยเปิดอ่านเลยแหละไม่เคยศึกษาไม่เคยทำความเข้าใจเนี่ยเราจะเป็นจอมยุทธได้ไงอะไรเงี้ยเราไปอ่านเดชคัมภีร์เล่มอื่นตำราเล่มอื่นไปศึกษาเรื่องอื่นใช่ไหมเรื่องนอกตัวอย่างเงี้ยเรื่องนอกกายนอกใจอย่างเงี้ยศึกษาอย่างอื่นทั้งหมดเราก็เข้าใจอย่างอื่นนะแต่ว่าเดชคัมภีร์ที่เราแบกมาอย่างเงี้ยมันมันไม่ถ่องแท้ไม่แจ่มแจ้งนะเราต้องกลับมาเกิดใหม่แบกอยู่เรื่อยไปเรื่อยไปอย่างเงี้ยจนกว่าชาติเราจะตื่นมาโอ้ใช่เราแบกคัมภีร์นี้มาหลายภพชาติแล้วเราไม่เคยเปิดอ่านเลยอย่างเงี้ยก็ตื่นมาเออเปิดอ่านสักหน่อยสิกายเป็นยังไงใจเป็นยังไงลมหายใจเป็นยังไงจิตใจเป็นยังไงได้อ่านมาอ่านไปทีละบททีละบททีละวันทีละขณะทีละขณะ ศึกษาไปทำความเข้าใจไปมันก็ต้องเข้าใจดิมันจะไม่ยากอะไร ธรรมชาติการศึกษาต้องทำความเข้าใจก็ต้องเข้าใจนะมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแต่เราไม่เคยเปิดอ่านเลยว่ามันจะโทษใครใช่ไหม ได้ถามครูบาอาจารย์ก็เป็นไม่ได้ศึกษาคัมภีร์ตัวเองแล้วแต่ว่าถ้าศึกษาศึกษากับครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ เป็นการกระตุ้นเตือน หรือเกิดกำลังใจที่จะให้เรามาอ่านคัมภีร์เล่มใหญ่เนี่ยอันเนี้ยได้เขาเรียกว่าสัปปายะหรือเกื้อกูลเป็นกัลยาณมิตรแต่ถ้าเข้าไปหาครูบาอาจารย์ปรึกษาครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยยิ่งจะหมดกำลังใจในการมาอ่านคัมภีร์เล่มนี้เนี่ยอันนั้นไม่ใช่กัลยาณมิตร ไม่ใช่กัลยาณมิตรนะ การที่หมายถึงจะต้องเกื้อกูลให้เรามาอ่านคัมภีร์เล่มนี้เท่านั้นนะ คัมภีร์เล่มกายกับใจนะ คือเราปรึกษาท่านครูท่านรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจกำลังใจในการที่จะมาดูกายดูใจรู้กายดูใจไม่ใช่ปรึกษาแล้วมีแต่ไป ดูอะไรเรื่อยเปื่อยเลยซึ่งไม่ใช่คัมภีร์เล่มนี้นะอันนี้ตัดไปเลยอะไรเงี้ยคำกล่าวนั้นไม่ไม่เป็นแก่นสาร ไม่พึงเสียเวลาไปกับไปกับสิ่งเหล่านี้เหล่านี้อย่างเงี้ย ไม่ครบยังได้เลยนะแบบนั้นนะ พาให้เราไปอย่างอื่นไปเรื่อยไปเรื่อยนะก่อภพก่อชาติไปเรื่อยนะ แทนที่จะมาเอาเวลาชีวิตทางชีวิตที่มีนะศึกษามามีสติรู้กายรู้ใจ สติปัฏฐานนี่แหละคือบารมีแห่งการตรัสรู้